สาลิกามาคุย Magpie Talk อี พี นี้อยู่กับผม OffChainon เช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นต้องชมเชยผู้เล่นนิวคาสเซิลแล้วก็สตาฟโค้ชทุกๆคนนะครับ ที่ทำผลงานในช่วงปรีซีซั่นได้ยอดเยี่ยมมากๆครับ เราลงสนาม เจ็ด นัดไม่แพ้ใครชนะไปถึง ห้า เสมอ สอง นะครับ โดยเฉพาะ สอง เกมท้ายยอดเยี่ยมมากๆครับ เจอกับฟิออเรนติน่าแล้วก็บียาร์เรอัลนะครับ เราสามารถเอาชนะไปได้ทั้งคู่ โดยเฉพาะเกมล่าสุดกับบียาร์เรอัลซึ่งเป็นเจ้าประจำในฟุตบอลยุโรปไม่ว่าจะเป็นถ้วยใหญ่ถ้วยเล็กก็ดีนะครับเราชนะไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับโอเคละแม้ว่าจะเป็นช่วงอุ่นเครื่องเป็นช่วงปรีซีซั่นที่แต่ละทีมเองก็คงไม่ได้จัดเต็มแต่อย่าลืมนะฮะเราก็ไม่ได้จัดเต็มเราแบ่งผู้เล่นเป็นสองชุดในเกมวันเสาร์กับฟิออร์และเกมวันอาทิตย์กับเบียเรลนะครับอ่ะอย่างเกมกับเบียเรลเนี่ยจะเห็นว่าสไตล์การเล่นของผู้เล่นในแนวรุกก็จะต่างกันไปอย่างสิ้นเชิงนะครับเกมกับฟิออเรนติน่าเนี่ยเราใช้แอนโทนีกอร์ดอนอเล็กซานเดอร์อีซักแล้วก็มิเกลอามิรอนส่วนเกมเมื่อวันอาทิตย์เราใช้ฮาวิบาร์นส์นะครับแมตต์ริชชี่แล้วก็ คาลัมวิลสันครับ สไตล์ต่างกันเลยครับเกมกับเบียเรลจะเห็นว่าเป็นสไตล์แบบอังกฤษขนาดแท้สามคนนี่อังกฤษหมดเลยนะฮะไม่นับจาคอบเมอร์ฟี่อีกที่โดนโยกไปเล่นแบ็คขวานะครับส่วนเกมวันเสาร์กอร์ดอนอังกฤษอัลมิรอนปารากวัยหน้าเป้าอีซักคือสวีเดนนะครับจะเห็นว่าสไตล์ต่างกันครับวันเสาร์อาจจะเป็นสายเทคนิค สายแบบมีลูกล่อลูกชนการพลิกได้ดีนั่นนู่นนี่จะเห็นลีลาของอีซักจะเห็นลีลาของแอนโทนีกอร์ดอนนะครับแต่เมื่อวันอาทิตย์เป็นสายแบบเฮ้ยตรงๆอ่ะตรงไปตรงมานะวิลสันนี่โหใจกว้างเป็นแม่น้ำเลยส่วนฮาวิบานประเดิมเกมในเซนต์เจมส์พาร์คได้อย่างยอดเยี่ยมสองประตูของเขาเห็นแล้วใช่ไหมฮะว่านี่คือสิ่งที่แม็กซิแมงไม่มีอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วจบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมนี่คือฮาวิบานส์นะครับเราเห็นแล้วแหละว่าเอ็ดดี้ฮาวได้ทดลองทีมสองวันสองสไตล์เกมสวนกลับกับเบียเรลยอดเยี่ยมมากๆนะฮะแต่ต้องยอมรับว่าณวันนี้เนี่ยนิวคาสเซิลจะเล่นเกมสวนกลับคงมีไม่เยอะแล้วเพราะว่าหลายทีมเนี่ยเวลามาเจอนิวคาสเซิลก็กลายว่ามาอุดอ่ะใช่ไหมแล้วปล่อยให้เราบุกอ่ะเราจะมาสวนกลับคล้ายๆกับเกมกับเบียเรลเนี่ยคงจะหาได้ยากแล้วยกเว้นว่าอ่าเราเจอทีมใหญ่อย่างแมนซิตี้อาร์เซนอลลิเวอร์พูลแมนยูอะไรแบบนี้นะถึงจะมีโอกาสที่จะตั้งรับและสวนกลับจริงๆกับแมนยูเองเนี่ยก็เผลอๆไม่ใช่ด้วยซ้ำนะเป็นเราที่เปิดเกมรุกใส่แมนยูใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นช่วงปรีซีซั่นถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมที่ดีมากๆก่อนที่เราจะมาเจอกับแอสตันวิลล่าในวันที่สิบสองสิงหาคมนี้ในเกมแรกศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับและถ้าจำกันได้เมื่อปีที่แล้วครับนิวคาสเซิลเองก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่ในช่วงปรีซีซั่นนะครับนักเตะหลายคนโชว์ฟอร์มได้ดีจนนำไปสู่การจบท็อปโฟร์ เข้าชิงคาราบาวครับปรีซีซั่นรอบนี้นักเตะหลายคนก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยครับเอ็ดดี้ฮาวเองก็ออกมาพูดถึงภาพรวมของทีมครับหลังคว้าแชมป์เซล่าครับก็บอกว่าผมคิดว่าเป็นปรีซีซั่นที่ค่อนข้างดีนะผมคิดว่าเรามักจะวิเคราะห์สิ่งที่นักเตะทำแล้วตั้งแต่วันแรกนักเตะก็ทำได้ดีมากตามที่เราต้องการเราพยายามทำได้ดีครับนักเตะทุกคนทุ่มเททุกอย่างทั้งทางร่างกายและจิตใจมันเป็นช่วงเวลาที่เข้มข้นผมขอชื่นชมนักเตะทุกคนแต่ผมไม่คิดว่าเราไปถึงระดับที่ดีที่สุดของเราในแง่ของผลงานแต่เกมกับ บี อาร์ เอล เราทำตามแนวทางได้ดีเราทำได้ดีในเกมรับและเกมสวนกลับมันเป็นสัญญาณที่ดีของทีมฮาวได้พูดถึงฮาวิบานที่ยิงไปสองลูกด้วยนะครับบอกว่าเขาสามารถสร้างความแตกต่างได้เมื่อคุณเริ่มต้นได้ดีแล้วเขาก็สร้างความประทับใจได้ดีนี่คือฮาวิบานที่รวดเร็วและทำประตูได้การจบสกอร์สองครั้งของเขาดีมากนี่เป็นเรื่องที่ดีจริงๆที่เห็นเขาทำผลงานได้ดีจริงๆนี่นะฮะดูแล้วเนี่ยฮาวก็ปลื้มปริ่มในตัวลูกทีมคนใหม่อยู่ไม่น้อยนะครับแล้วก็ดูปวดหัวแทนเอ็ดดี้ฮาวเลยอะว่าโอ้โหเราจะเลือกแนวรุกที่จะลงเป็นตัวจริงในวันที่เจอกับวิลล่ายังไงในเมื่อทุกคนฟอร์มดีหมดเลยนะแอนโทนีกอร์ดอนก็ยอดเยี่ยมลูกบี้ลูก press การช่วยเกมรับการเติมเกมรุกขาดอย่างเดียวไม่มีประตูฮาวิบานโอ้โหเป็นไงฮะการจบสกอร์ก็ยอดเยี่ยมรักพี่เสียดายน้องเลยจะเอาใครดีอัลมิรอนก็ยิงประตูได้แต่อย่าลืมจาคอบเมอร์ฟี่ทางขวาก็ยิงประตูได้แล้วสุดสวยต่างหากเล่นแบ็คขวาได้ไม่เคอะเขินเลยโอ้โหคือเลือกยากไปหมดหน้าเป้าอีซักหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์กับฟิออเล่นด้านข้างก็ได้การพลิกการไปกับบอลโอ้โหมันช่างน่าตื่นตาตื่นใจแต่อย่าลืมว่าคาลัมวิลสันลูกแอสซิสต์การหาพื้นที่การพักบอลการจ่ายบอลในเกมกับบีอาร์เอลนำมาซึ่งกี่ประตูในวันนั้นรักพี่เสียดายน้องไปหมดไม่รู้เลยว่าจะเอาใครลงเป็นแผงแนวรุกตัวจริงในเกมกับวิลล่านะครับน่าปวดหัวแทนเอ็ดดี้ฮาวจริงๆไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่านิวคาสเซิลของเราจะมีวันนี้นะวันที่ไม่รู้จะเอาใครลงดีเพราะว่าตัวเลือกเยอะไปหมดนะฮะในอดีตเนี่ยปวดหัวไม่รู้จะเอาใครลงเพราะว่าเฮ้ยมันแทนกันไม่ได้อะแต่วันนี้ไม่ใช่แล้วครับเรามีตัวรุกที่ดีอยู่หลายคนมากๆครับส่วนเอ็ดดี้ฮาวก็บอกเพิ่มเติมนะครับบอกว่าเซล่าครับยังไม่ใช่ถ้วยที่ต้องการจริงๆเรายินดีนะที่เห็นการชูถ้วยรางวัลแต่ไม่ใช่ถ้วยที่เราต้องการที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเราจะต้องค้นหามันต่อไปครับนักข่าวก็ถามเอ็ดดี้ฮาวว่าเสียใจไหมจากความพ่ายแพ้ในนัดชิงคาราบาวครับเมื่อฤดูกาลก่อน ฮาวก็บอกว่าผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นความเจ็บปวดจากเวมบลีย์มากขนาดนั้นหรือเปล่าแต่เราตั้งใจที่จะคว้าชัยชนะเพื่อชาวนิวคาสเซิลให้ได้ผมจะไม่บอกว่าเรากำลังมองย้อนกลับไปที่เกมนั้นท้ายที่สุดแล้วเนี่ยในทางใดทางหนึ่งมันก็จะขับเคลื่อนเราไปข้างหน้าคุณค้นหาความสำเร็จนั้นมากขึ้นและผมทำแบบนั้นมาตลอดตั้งแต่ผมเป็นผู้จัดการทีมคุณใฝ่ฝันที่จะคว้าแชมป์คุณใฝ่ฝันที่จะชูถ้วยรางวัลผมก็ต้องการเหมือนกันให้นักเตะรู้สึกแบบเดียวกันนะครับเอาเป็นว่าดูเหมือนเป้าหมายของเราในฤดูกาลนี้เนี่ยอยากจะมีถ้วยแชมป์ติดไม้ติดมือมาสักถ้วยหนึ่งล่ะไม่รู้เหมือนกันคาราบาวครับ เอฟ เอ ครับจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับส่วนฮาวิบานก็บอกว่าเริ่มปรับตัวได้แล้วหลังทำไปสองประตูนะครับบานบอกว่าสำหรับผมเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ได้เล่นในบ้านแล้วยิงได้สองประตู ความกดดันมันจบไปแล้ว คุณไปต่อได้แล้ว ตอนนี้ผมจะสนุกกับตัวเอง ผมคิดว่ามันสำคัญนะ คุณเข้ามาแล้วก็สร้างความประทับใจแรกในฐานะนักเตะแนวรุก งานของผมในทีมก็คือการทำประตู การสร้างสรรค์ประตู และช่วยทีมด้วยวิธีใดก็ตามที่ผมทำได้ ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนผมอยู่ที่นี่มานานแล้ว ผมรู้สึกว่าผมปรับตัวได้ดีจริงๆ มันง่ายมากที่จะปรับตัวและรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเลยตอนนี้สำหรับผมนี่คือเวทีที่ดีจริงๆ ที่จะมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับเพื่อนๆ และตอนนี้ผมรู้สึกดีมาก นี่คือฮาวิบาร์นส์นะครับ ส่วนเอเลียตแอนเดอร์สันอีกหนึ่งคนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงปรีซีซั่นไม่ว่าจะเป็นความฟิต การไล่บี้ การครองบอล และกลายเป็นว่าเป็นดาวซัลโวสูงสุดในช่วงปรีซีซั่นครับ เอเลียตแอนเดอร์สันบอกว่าผมเนี่ยตั้งเป้าหมายไหมใช่ ผมทำมันตลอดเวลาจริงๆ ผมพูดกับตัวเองในช่วงปรีซีซั่นว่าผมอยากจะเป็นดาวซัลโวสูงสุด แล้วผมก็ทำได้ ดังนั้นผมจึงต้องตั้งเป้าหมายอยู่เสมอ และพยายามทบทวนตัวเองและตั้งมาตรฐานที่ดีต่อไป ผมชอบที่จะออกสตาร์ทในช่วงเปิดฤดูกาลผู้เล่นทุกคนต้องการหมดแหละ แต่เรามีทีมที่ดีในขณะนี้ ตราบใดก็ตามที่ทีมทำได้ดี ทุกคนมีความสุขกับทีม แต่ถ้าผมเข้าไปมีส่วนร่วมได้ด้วย ก็จะดีมาก โอ้โห ทัศนคติยอดเยี่ยมมากๆ อยากให้เอเลียตแอนเดอร์สันได้ลงจังเลยอะแต่ว่าโจลินตันทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม เกมกับเบียเรลก็ยอดเยี่ยมมากๆ ลูกที่ทำประตู ลูกที่ทำแอสซิสต์ได้ โจลินตันยกระดับตัวเองไปอีกขั้นหนึ่ง นี่ไม่ใช่โจลินตันคนที่เพิ่งมานิวคาสเซิลในช่วงแรกอีกต่อไป นี่คือโจลินตันที่กลายเป็นดาวเตะสารพัดประโยชน์ กลายเป็นดาวเตะที่ติดทีมชาติบราซิลไปแล้ว และเอเลียตแอนเดอร์สันจะยังไงดีแหมแต่ว่าถ้วยเยอะไม่เป็นไร คงมีพื้นที่ให้เอเลียตได้ลงอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วปวดหัวแทนโจวิลล็อกแล้วอะเจ็บยาวไปตอนนี้นี่จะยังไงดีเนี่ย ตัวจริงอาจจะโดน เพื่อนๆแย่งไปหมดแล้วนะจะมีซานโดโตนาลี่อีกนะ ชอนลองสตาฟก็กลับมาแล้ว โอ้โห แผงกองกลางกับกองหน้านี่ปวดหัวแทนฮาวจริงๆนะครับ ส่วนข่าวคราวล่าสุดครับนิวคาสเซิลได้แต่งตั้งจอร์แดนไทป์ครับมาเป็นนักวิเคราะห์คนใหม่ของทีม จะมาแทนที่ของมาร์คเลแลนด์ที่ย้ายไปทำงานกับแมนซิตี้กับเป๊ปกัวเดียโอล่านะครับสำหรับจอร์แดนไทป์ครับก่อนหน้านี้ทำงานอยู่กับไบรตันครับเคยร่วมงานกับแดนแอชเวิร์ธมาแล้วทำงานกับโรเบโตเดอแชบี้แกรมพอตเตอร์มาแล้วนะครับแน่นอนว่าตอนนี้จะย้ายจากไบรตันมาอยู่กับนิวคาสเซิลครับหน้าที่ของเขาก็ยกตัวอย่างครับนำเสนอการวิเคราะห์การฝึกซ้อมให้กับทีมชุดใหญ่ทำงานร่วมกันเพื่อศึกษาจากคลิปของคู่แข่งก่อนการแข่งขัน หลักๆก็จะเก็บข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์นะครับฮาวก็บอกว่าผมต้องการที่จะปรับปรุงนิวคาสเซิลปรับแต่งสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่มันจะไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมมากนักนะเราพยายามสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนำแนวคิดใหม่ๆมาสู่ทีมอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนของการเล่นก็ตามครับขณะที่ดาวเตะระดับตำนานอย่างอลันเชียเรอร์ครับก็บอกว่าปีนี้จะเป็นฤดูกาลที่ยากมากสำหรับนิวคาสเซิลครับเว้นแต่ว่าจะมีการเซ็นสัญญากับนักเตะที่ดีมาอีกอย่างน้อยสองคน เชียเรอร์บอกว่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องยากมากที่นิวคาสเซิลจะกลับไปตำแหน่ง top four ได้อีกครั้ง ผมรู้ว่าพวกเขาเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่มีคุณภาพสูงอย่างโตนาลีผมคิดว่าพวกเขาจะมีอีกฤดูกาลที่ดีมาก แต่มันยากมากที่จะจบ top four แน่นอนว่าผมหวังว่าพวกเขาจะทำได้ แต่ในแง่ของสิ่งที่พวกเขาทำไว้ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันยากมากนะสำหรับปีนี้ เว้นแต่ว่าในช่วง สิบ วันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ พวกเขาจะได้นักเตะดีๆมาอีกสัก สอง คน และเชียเรอร์บอกเลยนะ จิ้มไปเลยว่า หนึ่ง คือกองหน้าตัวเป้ากับ สอง คือแบ็กซ้ายนี่ แล้วผมเชื่อว่าเชียเรอร์อาจจะคิดเห็นตรงกันกับแฟนๆทูนามี่หลายคนนะฮะ แต่เชียเรอร์ก็บอกว่านั่นเป็นความเห็นของผมนะ บางทีถ้าพวกเขาโลภอยากได้เซนเตอร์ฮาฟอีกคนก็ได้ แต่ในตำแหน่งอื่นๆ ผมรู้สึกว่าพวกเขาค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งแล้วนะครับ ความเห็นส่วนตัวผมเห็นด้วยกับเชียเรอร์นะฮะ แต่ว่าหน้าเป้าเนี่ยดูแล้วอาจจะยังไม่จำเป็นนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เรามีอีซัก มีวิลสันแล้วที่เล่นได้ อย่าลืมว่าแอนโทนีกอร์ดอนก็เล่นหน้าเป้าได้ เล่นกับทีมชาติอังกฤษชุดเล็กมาแล้วด้วยนะ เพราะฉะนั้นกองหน้าตัวเป้าอาจจะยังไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะครับในขณะนี้ ส่วนตัวเห็นด้วยกับแบ็กซ้ายนะครับว่าแมตต์ทาร์เก็ตฟอร์มยังไม่เข้าที่เข้าทางเลย คือถ้ายังเป็นอย่างนี้เนี่ยแดนเบิร์นต้องเล่นแน่นอนในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ หรือจะโยกคีแรนทริปเปียไปเล่นซ้าย แล้วลิฟราเมนโตตัวใหม่มาเล่นขวา ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเห็นเอ็ดดี้ฮาวนำเอาตัวทริปเปียไปเล่นแบ็กซ้ายนะ แล้วลิฟราเมนโตเองก็ยังไม่ชูเสื้อสักทีนะฮะณณตอนที่ผมอัดคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตำแหน่งแบ็กซ้ายนี่จะเอาอย่างไรต่อนะครับ ส่วนเซนเตอร์ดูทรงแล้วเนี่ยอืมถ้าถ้าพูดตามตรงนะ ผมคิดว่าทีมไม่เสริม คือตอนนี้เรามีฟาเบนแชร์ เรามีวอตแมนที่เป็นตัวจริงแน่ๆนะครับ เรามีจามอลลาเซล มีพอลดัมเมดที่เป็นตัว standby แต่ถ้าดูจากฟอร์มในเกมล่าสุด ก็ต้องยอมรับว่าลาเซลกับดัมเมดเนี่ยยังแทนที่ตัวจริงได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเสริมเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นฤดูกาลหน้านะ เพราะว่าเราเองก็ได้ต่อสัญญากับดัมเมดไปแล้ว แล้วลาเซลเองก็ยังเป็นกัปตันทีมต่อไปในฤดูกาลนี้ นั่นหมายความว่าเซนเตอร์ฮาฟไม่น่าจะเสริมแล้ว แล้วดูทรงเนี่ยผมคิดว่าลิฟราเมนโตอาจจะเป็นดีลสุดท้ายของเราในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยซ้ำไป ดีลต่อไปอาจจะเป็นการยืมตัวแล้วนะครับ ถ้าดูจากงบประมาณเรื่องของ Financial Fair Play เนี่ยไม่น่าจะมีใครเข้ามาเสริมทัพนะฮะ เพราะฉะนั้นเรามาอัปเดตกันต่อเลยนะครับ กับการซื้อขายตัวผู้เล่นในสาลิกาทรานสเฟอร์ครับ ล่าสุด Sky Sport ครับได้รายงานไปแล้วนะฮะว่าติโน่ ลิฟราเมนโตครับผ่านการตรวจร่างกายไปแล้วเตรียมเป็นนักเตะใหม่ของนิวคาสเซิลครับค่าตัวอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์บวกกับ add-on รอชูเสื้อเท่านั้นนะครับไม่แน่ใจว่าตอนที่เราลงคลิปอาจจะมีการชูเสื้อไปแล้วด้วยซ้ำไปนะครับส่วนบทบาทของเขาอย่างที่บอกครับจะเป็นแบ็คขวาจะเป็นแบ็คซ้ายหรือจะอย่างไรเดี๋ยวคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับส่วนอาการบาดเจ็บในช่วงปรีซีซั่นของฟาเบียนแชร์ครับแน่นอนว่าตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่เมื่อกี้อลันเชียเรอร์ก็บอกว่าน่าจะเสริมใช่ไหมฮะแต่ผมเองก็รู้สึกว่าโอกาสก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่เรามีข่าวฮะเรามีข่าวกับโจคิมแอนเดอร์สันกองหลังของคริสตัลพาเลสครับโดยฟาบิซิโอโรมาโน่ครับนักข่าวชื่อดังก็บอกว่ามาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กผมคิดว่านิวคาสเซิลกำลังคุยกับดิซาซี่เสมอแต่หลังจากนั้นนักเตะก็ย้ายไปเชลซี และพวกเขาก็พูดคุยกันหลายครั้งกับตัวแทนของแอนเดอร์สันของพาเลซซึ่งเป็นนักเตะที่นิวคาสเซิลนั้นชื่นชมมาเป็นเวลานานเอาล่ะดีซาซี่ไปเชลซีแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าโจคิมแอนเดอร์สันจะย้ายมานิวคาสเซิลหรือไม่อย่างไรนะครับคงต้องรอกันต่อไปรวมไปถึงอีกหนึ่งดีลไม่รู้มายังไงเรามีข่าวกับนิโคโลซานิโอโลครับอดีตดาวเตะชื่อดังของโรม่าที่ตอนนี้อยู่กับกาลาตาสรายเพิ่งย้ายไปในช่วงมกราคมนะครับแต่ก็มีข่าวว่าเอ๊ะซานิโอโลอาจจะอยากย้ายกลับมาแถวแถวอิตาลีหรือจะมาอังกฤษหรือเปล่าเพราะไม่ใช่แค่นิวคาสเซิลที่สนใจครับมีทั้ง เอ ซี มิลาน เปแอสเช สเปอร์ที่ติดตามแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้อยู่นะครับมีข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สามสิบ ล้านปอนด์แต่ถ้า สามสิบ ล้านปอนด์จริงเนี่ยผมว่าเราไม่น่าจะไหวนะถ้าดูจากเงินที่เราทุ่มไปในซัมเมอร์นี้แล้วเนี่ยนะครับสามสิบ ล้านปอนด์กับซานิโอโลไม่น่าครับไม่น่าแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ในวงการซื้อขายตัวผู้เล่นไม่ต่างจากการเมืองไทยเลยครับ <laughs> ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเร็ววันต่อวันต้องติดตามกันให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นฝากเพื่อนๆครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาลิกามาคุย Magpie Talk กันไว้ด้วยครับ